กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตเป็นประจำนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยซองซุปเปอร์เฮงเฮงนะครับ หวยซองซุปเปอร์เฮงเฮงนะครับ งวดนี้นะครับ ข้อมูลบนนะครับ ให้หลักหนึ่งนะครับ ชอบหนึ่งบนงวดนี้จัดเลยนะครับ ท่านผู้ชม จับคู่สองตัวบนนะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า นะครับ สองตัวให้มาสองชุดนะครับ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับ ข้อมูลล่างนะครับให้หลักศูนย์นะครับ ชอบศูนย์วันนี้จัดเลยนะครับ สี่ศูนย์ หกศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองซุปเปอร์เฮงเฮงนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ รวมหวยซองสลากปกเขียวนะครับ คู่มือเสี่ยงโชคนะครับ ให้มานะครับให้หลักสาม หลักหก หลักเจ็ด หลักสี่ หลักหนึ่ง หลักห้า ให้หลักสาม หลักหก หลักเจ็ด หลักสี่ หลักหนึ่ง หลักห้านะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ รวมหวยซองสลากปกเขียวนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขนำลาภอาจารย์อูบางบอนนะครับ เลขนำลาภอาจารย์อูบางบอนนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ เลขเด่นนะครับให้หลักหนึ่งนะครับ เลขรองให้หลักหกหลักเก้านะครับ ชุดสามตัวที่เด่นนะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า แปด หก เจ็ด สาม หก สี่ เก้า หก ห้า สอง หก สาม ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า หก สาม เก้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ ห้า นะครับ ชุดสองตัวนะครับท่านผู้ชม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หก ศูนย์ หก สาม หก เจ็ด หก เก้า เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด นะครับ ระวังเลขเบิ้ลนะครับท่านผู้ชม หนึ่ง หนึ่ง หก หก เก้า เก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขนำลาภอาจารย์อูบางบอนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยซองเลขฟันธงนะครับ หวยซองเลขฟันธงนะครับ ข้อมูลบนนะครับ งวดนี้เด่นให้หลักหกนะครับ ให้หลักหกนะครับ สองตัวบนนะครับท่านผู้ชม ศูนย์ หก ส สอง หก เจ็ด หก ศูนย์ หก สอง หก เจ็ด หก นะครับสามตัวให้มาหนึ่งชุดนะครับสาม เจ็ด หก สาม เจ็ด หกนะครับข้อมูลล่างนะครับให้หลักห้านะครับ ชอบห้าจัดเลยนะครับ ห้า สาม ห้า เก้า ห้า สาม ห้า เก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองเลขฟันธงนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยซอง รวยรับเฉพาะนะครับ หวยซองรวยรับเฉพาะนะครับ งวดนี้มีทีเด็ดนะครับ ให้มานะครับให้หลักหกนะครับชอบหกจัดเลยนะครับเด่นหกวิ่งหกลูดหกนะครับสายวิ่งสายลูดชอบหกจัดเลยนะครับหก สอง หก เจ็ด หก สอง หก เจ็ดนะครับสามตัวหนึ่งชุดนะครับศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองรวยรับเฉพาะนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับรวยรวยเฮงๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับงวดนี้โชคดีมีโชครวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงสวัสดีครับ